ค่ะแล้วเรียนเชิญ
ประชาชนของพระองค์ทรงห่วงใย สืบสานสุขราชชาติวัฒนา พระชน ขอไตรรัตน์และเทวามา สุขเกษม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
และในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเดือนกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์
จึงเมื่อเสร็จภารกิจทางนู้นผมจึงรีบมา แต่เนื่องจากจังหวัดเราใหญ่นะครับต้องไปนั่งรถอยู่ผมยังหิวเลยเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวจะขวัญจังหวัด อวยลาดไปอ้าวถือสองอันเลยนะหันหน้ามองจากกล้องนะ
ค่ะ เป็นความช่วยเหลือเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จห่วงใยนี้จากผู้หลักผู้ใหญ่สิบท่านค่ะ
ท้องกี่เดือนแล้ว แล้วกินไอโอดีนบ้างเปล่า กินเกลือกินผักกินเดี๋ยวโทษนะโทษนะ
พูดก่อนนะคะ
มันมีชื่อป้ายชื่อมันอย่างนี้อ่ะ นึกว่าจะล่วงนะ คนเราเกิดมาก็เป็นคน คือเราไปโทษเขาไม่ได้แต่ว่าเราเราก็ต้องทำหน้าที่ ส่วนถ้าทำหน้าที่แล้วมันเกิดแบบ เออ นะโอเคนะ เอามาซ่อมใช่ไหม
กระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
พอได้เขียนชื่อเหรอ